พี่แตมลงมา เปียลงมาลูก เปีย เก่งมากลูก ทีละตัว มาแล้วไปเข้าห้องน้ำกัน นั่งลง เปียมาลูก เปีย เปียเดินมา เปียมานี่ นั่ง รอ เชียร์แตมออกมาลูก พี่แตมออกมา พี่แตมนั่งลงค่ะ เก่งมาก พี่แอลออกมาลูก แกนั่งลงลูก รอแม่ปิดบ้านก่อนเดี๋ยวยุงเข้า รอแม่ก่อนนะ รอแป๊บนะลูก ไปไปเข้าห้องน้ำกันระวังระวังลื่นนะ ระวังนะ มาทางนี้ทางนี้ โอ้ยเดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวเก็บให้คุณปู่มานี่แล้ว เปียเชอแตมเดี๋ยวค่อยมาเก็บ อุ้ยอุ้ยอย่าทำไมชนแม่ล่ะ ไปเข้าห้องน้ำ ทีละตัวเก่งมากลูก เก่งมากลูก พี่จำรอพี่แอร์ก่อนนะ เก่งมากลูก รอ รอ ออกมาเลย เร็ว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 โอ้โห ระวังนะ เดี๋ยวเก็บเอง เดี๋ยวเก็บเอง อื้อหืออื้อหือ